สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม mmorpg ที่มีจุดเด่นสามารถ combo กลางอากาศได้ Crystal of Atlan เกม MMO Action RPG ในธีม Magic Punk มีอาชีพให้เลือกเล่นอยู่หลากหลาย ทั้งสายตีใกล้ ตีไกล สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ PC แต่ละตัวละครสามารถจัด combo skill ได้ถึง 20 skill ที่ชอบที่สุดคือสามารถเล่นข้ามเซิร์ฟได้ ไม่ว่าเราจะอยู่เซิร์ฟเอเชีย อยากโยกไปเซิร์ฟอเมริกา ก็ยังมีตัวละครตัวเดิมอยู่ ใครกำลังหาเกมต่อสู้มันๆ combo จัดๆห้ามพลาด ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย และในวันนี้ผมจะมาเล่าสิ่งที่ต้องทำใน 1 วัน เพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดโอกาสโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ 1. การใช้พลังงานให้หมด เราจะเห็นก้อนพลังงานตรงนี้ครับ ที่เป็นสีเขียวๆ ใช้ให้หมดก็ไม่เป็นไรครับ เก็บสะสมได้ ซึ่งค่าการสะสมขึ้นอยู่กับระดับเลเวลของเรานั่นเอง ยิ่งมากขึ้นก็สะสมได้มากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ มันมีพลังงานสีส้มด้วยนะนอกจากสีเขียว ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าพลังงานทั้ง ID จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อมีตัวละครใน ID เลเวลถึง 60 ก่อน ซึ่งหมายความว่านอกจากเราจะมีตัวละครตัวเดียว การมีตัวละครหลาย ๆ ตัว ก็ทำให้ทั้ง ID เก่งขึ้นเพราะมี Energy ในการฟาร์มมากขึ้น การใช้พลังงานที่แนะนำครับก็แนะนำว่าให้ทำ quest หลักจนสุดก่อน ยิ่งตอนเล่นแรกๆครับแค่ทำ quest หลักอย่างเดียวพลังงานหลักก็หมดแล้วครับอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นละยกเว้นเราทำ quest หลักจนสุดครับแล้วมี cooldown ต้องรอกันหน่อย ตรงนี้เราสามารถเอา energy ไปทำอย่างอื่นได้ เราก็สามารถดูได้ครับว่าลงดันไหนคุ้มที่สุดดูได้จาก energy ที่ใช้ EXP ที่ได้รับ และของที่ drop จากดันนั่นเอง นอกจากนี้เรายังสามารถเติม energy ต่อวันได้ด้วย มีกล่องอยู่ 3 กล่องครับ สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยว่าหามาจากไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง 3 กล่องก็สามารถใช้ได้อย่างจำกัดนะ ต่อเลย 2. การฟาร์มของตาม map ใช่แล้วใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นแร่หรือผลไม้ของต่างๆ ที่อยู่ตาม map ครับ เราสามารถเข้าไปเก็บและฟาร์มได้เพียงแค่คลิกเดียว แต่ถ้าเป็นแร่ครับเราต้องตีครับเพื่อให้ได้แร่มา ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้ครับจะมีจำนวนจำกัด หมายถึงว่าเมื่อเราเก็บไปแล้วครับต้องรอเวลา re เซิร์ฟซึ่งค่อนข้างสำคัญมากครับเพราะทรัพยากรเหล่านี้เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารและ craft ของได้ด้วย เช่นแร่ดำครับเราสามารถใช้ในการ craft อาวุธและอุปกรณ์ ซึ่งแนะนำให้เก็บทุกวันครับโดยบางสถานที่ก็ต้องระวังดีๆครับเพราะว่ามี monster ก่อกวนด้วยฟาร์มแร่เก็บดอกไม้อุ้ย golem อุ้ยน้องอ้วน golem อ้วน ยุ่งอุ้ยมันอึดจังอะ ไม่ยุ่งนะครับ เรามาแบบเป็นมิตรนะเนี่ยจริง ๆ แล้ว เออ ต้องตีมันให้ตายก่อนนะคุณผู้ชม ถ้าสมมติเราจะมาเก็บของเนี่ยไม่งั้นอาจจะตายได้ โอเค มันตุยแล้วปะ เออ นี่ไง จะได้เก็บของอย่างสงบสุขงั้น3วิ่งเก็บกล่องและการ์ด ในเกมนี้มีกล่องและการ์ดด้วย ในแต่ละ map ครับจะมีกล่องให้เราเก็บครับ เราต้องหาดีๆครับ ซึ่งแต่ละกล่องครับจะมี item drop ออกมาครับ มีอุปกรณ์ม่วงด้วยนะ กล่องจะอยู่ในหลาย ๆ ที่เลยครับ รูปร่างแตกต่างกันไป แต่ดูก็รู้ครับว่าเป็นกล่อง อีกทั้งใน map ครับให้เราสังเกตจุดแสงวิบวิบวับวับครับ ตรงนั้นครับจะเป็นจุดที่การ์ด drop อยู่ เราสามารถเดินแล้วเข้าไปเก็บได้ ได้มาแล้วจ้า โดยการ์ดครับจะมาใช้แลกกับ NPC คนนี้ครับ ซึ่งจะมีการ์ดหลายแบบเลย เราสามารถใช้การ์ดที่เราเก็บมาได้ครับในการแลกสิ่งของสุดยอด 4. การแข่งท้าทายมหัศจรรย์ ในแต่ละวันครับจะมีระบบท้าทายให้ผู้เล่นครับไม่ซ้ำกัน มีระยะเวลาจำกัดด้วย ซึ่งเราสามารถกดท้าทายได้เลย หรือมาคุยกับ NPC น้องหุ่นยนต์ตรงนี้ได้เลยครับ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้เราเล่นไม่เบื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม เพียงแค่เราเดินไปที่คำตอบ A B C D เท่านั้นเองครับ อาวุธของเวทคืออะไร ดาบไง นี่เราอาจจะพอมีความรู้อยู่นี่ หากเดินทางจากเหมืองแร่ไปรูมิวิธีใดดีที่สุด เดินไหม เฮ้ยคนอื่นเขาตอบเรือเหาะอ่ะ อ้าวผิดกูไม่ได้ตามเลย <laughs> หรือจะเป็นการกระโดดไปที่เส้นชัยครับ ไม่ใช่การวิ่งธรรมดานะครับ แต่ต้องกระโดดครับไม่ให้หล่นลงไป นี่เป็นไงล่ะ ผิวไหวดังสายน้ำอุ้ยเหลือแค่ไม่กี่คน อีน่าเขาเร็วมาก มันเคยเล่นมาก่อนปะเนี่ย อุ้ยไปไหนต่ออ๋อนี่ไงที่2ปะเป็นไงสนุกเกิน 5. การเช็คอินกิลและกิจกรรมกิลเราสามารถมาเช็คอินได้เพื่อได้แต้ม อีกทั้งยังสามารถกดวิจัยให้กิลได้ด้วย ซึ่งจะเพิ่มค่า status ต่างๆให้กับคนในกิลและสามารถทำภารกิจ quest รายวันของกิลได้ครับเพื่อจะได้รับเหรียญแบบนี้ เมื่อได้เหรียญมาจำนวนหนึ่งครับเราสามารถใช้เหรียญนั้นครับในการแลกของต่างๆครับที่ร้านค้ากิลมีของอยู่เต็มไปหมดเลย นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆครับขึ้นอยู่กับระดับเลเวลแล้วก็เวลารวมถึงการตีบอสด้วย สามารถเข้าร่วมได้เลยจริงๆเขาให้ มาหลายๆคนปะแต่ฉันมาคนเดียวเลยโหและเลือด195กูจะสู้ได้หรือเปล่านี่ครับมันคือแบบทดสอบความสามารถอยู่แล้วเอ้ามันก็ไม่ได้อึดมากหรือเปล่าหรือว่าเราเก่งแต่ damage เราก็สุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ105แล้วคุณผู้ชม51แล้วไม่น่าเชื่อครับว่าเราจะตีมาถึงตอนนี้ได้คุณด้วยตัวคนเดียวมันจะชนะได้นะเนี่ยแต่เหลืออีกประมาณ2นาทีเหลือมัน2นาที10หลอดคุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตายแล้วอะโอเคยังได้อยู่นะเนี่ยเหลือ1นาทีกว่า สู้มันดีไงล่ะ ไม่ธรรมดานะ มันเกินนี่ก็ได้ของมานะครับพื้น6บริจาคของให้กับสมาคมการค้าโดยของส่วนมากครับจะเป็นวัตถุดิบครับที่เราไปฟาร์มใน map นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นแร่ต่างๆผลไม้รวมถึงอาหารซึ่งเมื่อบริจาคแล้วครับเราก็ได้รับเหรียญของสมาคมร้านค้ามาครับโดยเหรียญตรงนี้เราสามารถแลกของต่างๆที่สมาคมร้านค้าได้อีกด้วยและตอนนี้เขามีกิจกรรมครับยิ่งเราบริจาคเยอะได้ค่าไลค์เยอะครับเราจะได้รับเหรียญจากสมาคมการค้าเพิ่มขึ้นมาอีก 7 การซื้อของประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อยาอาหารแร่รายวันรวมถึงร้านลับด้วยการซื้ออาหารครับสามารถซื้อได้วันละ3เมนูที่เครื่องกดอัตโนมัติซึ่งจะมีอยู่เต็มพื้นที่ในเมืองไปหมดครับเมื่อเจอแล้วกดได้เลยการซื้อยาครับให้ดูใน map ครับจะเป็นรูปเหมือนถุงเงินและมีตัว G ตรงนี้เราสามารถซื้อยาประจำวันได้เลยครับแต่มีจำนวนจำกัดนะซึ่งยาพวกนี้ก็คือยาในการเพิ่มเลือดนั่นเองต่อไปการซื้อแร่รายวันครับนอกจากเราจะไปฟาร์มตาม map แล้วเราสามารถซื้อได้กับ NPC ตัวนี้โดยเขาก็จะจำกัดครับปริมาณแร่ที่สามารถซื้อได้ในรายวันซึ่งเมื่อเลเวลเยอะขึ้นก็สามารถซื้อแร่ชนิดอื่นได้ด้วยซึ่งต้องบอกว่าราคาแร่ถูกสุดๆไปเลยครับซื้อแล้วคุ้มสุดๆและสุดท้ายร้านลับพิศวงซึ่งจะเด้งขึ้นมาให้เราสามารถกดเข้าไปซื้อได้ในระยะเวลาที่จำกัดถ้าขึ้นมาแล้วอย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะเพราะร้านค้านี้มีกล่อง Energy ขายด้วย 8 การท้าทายเสียงวิญญาณ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเหรียญตาสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้ในการลงดันครับ อย่างเหรียญตาอันนี้ครับ เราสามารถไปที่ map นี้ครับ พอดูใน map จะมีไอคอนสีแดงๆ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของบอสนั่นเองครับ แต่หน้าตาที่เราเห็นจะเป็นวงกลมดำๆแบบนี้ ให้เดินเข้าไปใกล้ๆ และสามารถกดท้าทายได้เลย อัญเชิญอสูรคริสเตียนออกมาแล้ว อุ๊ย เนี่ยเหรอ มา มันไม่รู้ว่ามันเก่งกว่าเดิมไหมนะ แต่คือมันได้ของอะดิ บึ้ม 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 นี่ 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 ฟิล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 นี่แซ่สะบัดแซ่สะบัด บึบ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 บางคนหลายคนไม่รู้นะ ว่ามันมีอีท้าทายแบบนี้อยู่อ่ะ อันนี้คือผมก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันนะ เลยเอามาแชร์นะครับ เพราะว่ามันได้รับของมาด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้เสีย energy นะครับ ใครว่างๆก็นี่ไง มีอะไรทำแล้ว มันอึดขึ้นไหมเนี่ย น่าจะอึดขึ้นกว่าตอนเราเล่นเนื้อเรื่องนะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ตีมานานมากเลือดดูเลือดแบบโอ้โหคุณพี่จะตายไหมครับเนี่ย จะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยขีดเดียว อีกขีดเดียว ชนะการท้าทาย นี่ไงก็ได้ของมาเต็มเลยเห็นไหมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสนใจเกมนี้ครับ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ถ้าใครชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีคอมเมนต์อะไรอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ